pingping มีสายไปแล้วนะ ปิง สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะก็อยู่กับเราในรายการสายเปย์ส่งของ ส่งมาจากนี่เลย ตราดนะคะ จังหวัดตราดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะคะ ว่าในกล่องนี้มีอะไรกันนี่เราจะทำการตัด ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ออก ว้าเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เราก็จะทำการแกะทำไมของแต่ละใบเนี่ยมันแกะยากมากๆอ่ะ ในช่วงของสายเปย์ส่งของวันนี้จะเป็นอะไรนั้น เรามาดูพร้อมๆกันเลย1พร้อมยัง2 3ทำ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 สงสัยเขาเห็นเราเสื้อขาด เขาก็เลยส่งเสื้อมาให้เปียว หลังจากคลิปแรกออกไปนะคะ เราก็มีเสื้อมาให้นะคะ M 2ตัว L 2ตัว มาแกะดูก่อนเลยขอไซส์ M แล้วกันนะ ชืบชืบ ไม่มีกิน <laughs> นี่โอ้ยน่ารักนะ หักมุม 1.0 คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับหนังสือ เหมือนเคยเห็นแวบๆนะคะ เกี่ยวกับหนังสือนะคะ เดี๋ยวเราต้องไป search อินเทอร์เน็ตดู แกะออกมานะคะก็เป็นเสื้อนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะ ยังไงดีนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใส่โชว์เลยแล้วกันนะคะ แต่ก่อนที่จะใส่นะคะ เราก็ต้องถอดตัวข้างในออกก่อนเปียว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  นี่นะคะ เบอร์ M แล้วกันนะคะ อันนี้เล็กสุดละ1 2 3ปึ๊บโอ้ยติดหัว โอ้ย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 มันติดแว่น ติดแว่นนี่เอง โอเคถอดออกกัน ใส่แล้ว เย่นี่ เรียบร้อย สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ เอาเป็นว่าสายเปย์ท่านไหนนะคะ อยากจะส่งอะไรก็สามารถส่งมาได้นะคะ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลย เดี๋ยว pingping จะเอาที่อยู่ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าคลิปหน้าเนี่ยสายเปย์ท่านไหนจะส่งเป็นอะไรมานะคะ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ pingping ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
อ้าวว่าไงสายก้มกีฬาในร่มมาก้มแล้ว
เสียงแม่งดังตับตับเลยสัส